และนี่ค่ะคือโฉมหน้าผู้ร่วมทริปของเราในวันนี้ค่ะ อันยัง daddy ที่ใครบอกว่าบิมหน้าเหมือนแม่ดูหน้าพ่อเป็นก่อน <laughs> ก็ไปกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะเป็นตากล้องให้ในทริปนี้ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ let's go ค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะ มากาญจนบุรีเนาะจะขาดคลิปคาเฟ่ไปไม่ได้ค่ะบิมก็เลยขอเปิดคลิปคาเฟ่ที่เขาว่าอร่อยที่กาญจนบุรีกันค่ะ คือจะมาเก็บคาเฟ่หลาย ๆ ที่แหละว่าที่ไหนอร่อยก็จะทิ้งไว้ในคลิปให้ และร้านแรกที่เราจะมากินก็คือร้าน The Attic ค่ะ คือต้องบอกตรงนี้ว่าบิมอะขอบคุณ เวลาไปเที่ยวที่ไหนตอนนี้จะขอบคุณลูกเพจมากเพราะว่านอกจากร้านที่เราเคยไปใช่ไหมเราต้องการร้านใหม่บ้างอะเราก็เลยแบบจะชอบเปิดโพสต์ก่อนมาเที่ยวเราก็จะมีลูกเพจมาคอยบอกว่ามีร้านไหนร้านไหนร้านไหนบ้างเราก็จะแบบโอเคมาตามเก็บตามเก็บตามเก็บและนี่เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่คนบอกให้ลองมาดูว่าเป็นร้านใหม่เปิดใหม่แล้วก็สวยงามมากให้มาถ่ายรูปเล่นดูค่ะ ตอนนี้ค่ะ เข้าไปชิมกันเลยค่ะกับ The Attic ค่ะได้น้ำแล้วค่ะ สั่งมาสามเมนูก็คือมัทฉะ sparkling ยูสุแล้วก็ dirty แล้วก็เค้ก coffee ที่แมคคาเดเมียเนาะขอชิม Irish dirty กาแฟเข้มว่ะ แต่ก็แบบโอเคไม่ได้เข้มมาก คือร้านนี้เขาเขียนว่าเขาใช้กาแฟคั่วกลาง ซึ่งเราว่ามันก็ประมาณนั้น แต่รสกาแฟจะเป็นรสเปรี้ยวเนาะ นมก็เป็นนมแบบ นมมันกลางๆอะ ไม่ได้คือกาแฟเปรี้ยวอะกินเค้กกันค่ะทุกคน เป็นเค้กกาแฟคล้ายๆชิฟฟ่อนนิ่มๆ ไม่ได้ฉ่ำ แต่ว่าแอบมีกลิ่นไข่นิดนึง อืมกลิ่นกาแฟอยู่ข้างบน ข้างบนเป็นคาราเมลแมคคาเดเมีย แล้วก็มีกลิ่นกาแฟนิดหนึ่งเดี๋ยวข้างล่างน่าจะเป็นไอ้นี้ป่ะ เค้กชิฟฟ่อนธรรมดา มันนิ่มๆ ร่วนๆหน่อย ใช้ได้นะหวานไม่มาก ถามว่ากาแฟมากไหมก็ไม่ได้กาแฟมากขนาดนั้น กาแฟกลางๆ แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายค่ะ มัทฉะยูสุ sparkling ที่เล็งไว้ตั้งแต่ก่อนจะมาว่าจะสั่งเมนูนี้แหละ นี่ถูกจริตที่สุด อันดับแรกที่รู้สึกเลยคือมีความ ย่าๆของชาเขียวอะความแบบเฟื่อนๆหน่อย แล้วพอมันเป็นยูสุเนาะเราว่ากลิ่นยูสุเขาน้อยไปนิดนึง แต่ว่าเราว่าเราว่าที่ดีคือมันไม่หวานจัด มันมีความแบบหวานอ่อนๆ แล้วก็แบบเปรี้ยวน้อยๆ แล้วที่เหลือก็เป็นซ่าๆ ก็สดชื่นดีค่ะ ก็อร่อยดี ถือว่าเป็นน้ำพักกลางวันที่กำลังดีค่ะ เอาค่ะทั้งสามเมนูเนี้ยชอบคนนี้เอางี้ดีกว่าอืมแต่เห็นเขามีครัวซองผักขมอยากกินมากแต่ว่าหมดไปละก็เดี๋ยวรอบหน้ามาลองแล้วกันนะคะแค่ตอนนี้ค่ะพักร่างพอแล้วให้ป๊าป๊าพักได้แค่สิบนาทีแล้วก็ไปกันต่อค่ะป๊าป๊าคะเรามีร้านอาหารอีกมากมายที่เราต้องไปกินค่ะตอนนี้ let's go ค่ะป๊า และตอนนี้ค่ะบิ๊มอยู่กันที่ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งค่ะ ชื่อร้านบ้านปุณคาเฟ่ค่ะ ที่อยู่ในตัวเมืองเลยเขาบอกเขาเป็น specialty coffee ซึ่งอย่างที่ลูกเพจบิมรู้บิมไม่กินกาแฟ แต่ว่าเขาบอกว่าตัวชาเขียวเขาโอเคก็เลยแบบเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเขาไปนั่งด้านในกันเลยค่ะ ด้านในบ้านปุณคาเฟ่คือสวยมาก ต้องชมตรงนี้เลยว่าข้างในคือเป็นคาเฟ่แหละก็จะมีตกแต่งขาวโทนขาวโทนแบบเกาหลีเกาหลี ข้างนอกคือดูสิร่มรื่นแล้วเกาหลีเหมือนกันชิคๆขาวๆดำๆชอบรู้สึกว่าร้านสวยค่ะหนึ่งสองชมได้ไหมเค้กเขาน่ากินแล้วเครื่องดื่มเขามีแบบ หลากหลายเมนูมากๆเราก็ตกใจแต่คือเขาเป็นเก่งเรื่องกาแฟเนาะแต่บิ๊มอะไม่กินกาแฟจริงๆบิ๊มขอโทษร้านบ้านปุณไว้ที่นี้แต่ว่าชาเขียวไงชาเขียวชอบกินชาเขียวแล้วเขามีเมนูชาเขียวแนะนำสองตัวคือเป็นชาเขียวยุสุที่เขาบอกใช้พรีเมียมมัทฉะอีกตัวนึงเป็นชาเขียวของส้มคารามาซี่เราก็ถามเขาว่าตัวไหนเปรี้ยวกว่าวันนี้ต้องการความเปรี้ยวสดชื่นเขาบอกคารามาซี่เปรี้ยวค่ะแล้วก็โอเคจัดเลยคือถ้าเป็นปกติจะสั่งยุสุแล้วแต่ว่าอยากลองตัวแปลกบ้างแต่เห็นสีชาเขียวไหมคะทุกคนคะ เพราะสีชาเขียวเขาสวยจริงๆดูแล้วอ๋ออ๋อเออใช้ชาเขียวดี อืม สดชื่นเลยหอมชาเขียวเลยแล้วก็มันแต่รสแรกที่สัมผัสปากทุกคนบิ๊มมั่นใจคือรสส้ม feeling คล้ายๆส้มเนี่ยเขามีเม็ดให้อยู่เขามีลูกให้ดูอยู่คือในเนี้ย feeling มันจะเป็นส้มที่รสเปรี้ยวจัดเลยนะเปรี้ยวฟรุบแล้วก็หวานจัดพอๆกับรสเปรี้ยวรู้สึกว่าหอมส้มมากและตามมาของบิ๊มบิ๊มรู้สึกถึงความมันของชาเขียว แล้วความฝาดนิดๆที่ปลายลิ้นชอบแต่รู้สึกจริงๆว่าชาเขียวเข้มอ่ะ ดูชอบเลยชารักเขาฉันว่าถ้าเกิดใครอยากได้ความรสจัดของชาเขียวมากกว่านี้แล้วว่าตัวยุสึอาจจะดีกว่าเพราะตัวนี้น้ำส้มเขาแบบความส้มพันธุ์นี้มันเป็นส้มพันธุ์ที่มันรสชาติจัดจ้านมากอยู่แล้วเพราะผสมกับชาเขียวมันมันก็กลบรสชาเขียวอยู่แล้วอ่ะแต่เราว่ามันได้ความสดชื่นความความ refreshing แหละหวานเปรี้ยวสะใจเลย ดีขอบคุณคนที่แนะนำมาค่ะรู้ใจอีกแล้วว่าชอบแบบไหน <laughs> มาเค้ก เค้กหน้าตาดีจริงๆเห็นแล้วรู้เลยว่าต้องอร่อยอย่างเงี้ยอ่ะอันดับแรกให้การ presentation นะคะจานสวยละหนึ่งสองฉันถามเขาว่าข้างบนเค้กแครอทคืออะไรเขาก็บอกว่าคือเป็นครีมชีสกับตัวบอลบอลเนี่ยกลมๆเนี่ยเชฟของร้านเขาใช้เป็นบิสกิตปั้นใส่กับ butter อะไรเงี้ยคือราคามันสูงนิดนึงไงเราก็เลยมีความแบบถามนิดหน่อยว่าคืออะไรอะไรอะไรอย่างนี้ซึ่งร้านอธิบายได้ดีชอบค่ะกินแล้วนะคะ อืมรสจัด แล้วก็เนื้อเค้กเป็นแบบเพราะว่าเขาสับเครื่องค่อนข้างละเอียดเป็นเนื้อเค้กแครอทที่ไม่ได้มี texture ของตัวถั่วหรือตัวอะไรที่มันชัดของเครื่องที่มันชัดเจนอะทำให้เนื้อเค้กเขามีความ หนึบหนับกว่าเค้กแครอททั่วไปมันจะไม่ได้นุ่มฟูอะแต่เวลาแต่คนชอบเลยแล้วว่ามันก็โอเคแต่ว่าตัวครีมชีสเขามันจะมีกลิ่นเลมอนแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานก็สดชื่นดีกินดีและบิมกินคำที่บิมกินไปมันมีความกรุบๆของตัว crunchy ของตัวขนมที่เขาแบบปั้นเป็นก้อนด้วยมันก็จะแบบมีหลาย texture นึกออกปะคือนอกจากมี texture ที่มันนุ่มหนับของตัวเค้กแล้วยังมีรสเปรี้ยวของครีมแล้วก็ตัดสุดท้ายด้วยความแบบขนมขนมปังอะความแบบความบิสกิตเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาพยายามเล่น combination ทุกๆคำดีก็อร่อยดีนะเพราะเรารู้สึกว่าการที่เขาแบ่งเม็ดเม็ดด้วยเป็นเรียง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 กันเนี้ยคือทุกๆคำที่ตัดอ่ะคุณต้องได้กิน texture ของตัวกรอบกรุบอันเนี้ยเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะสื่อแล้วก็รู้สึก appreciate กับสิ่งนั้นค่ะรู้สึกว่าอร่อยดีแต่อย่างส่วนตัวเนื้อเค้กเราว่าเราอาจจะชอบแบบซุยๆกว่านี้นิดหน่อย อันนี้ดับไปหน่อย แต่แล้วแต่คนชอบเลยมันก็อร่อยในแบบของมัน คือ texture ตัวเค้กมะตูมด้านบนน่ะคือเป็นมะตูมเชื่อมเลยแม่ทั้งชิ้นเลยเนื้อเค้กมันเหมือนจะสอดอยู่ในเนื้อมะตูมด้วย ไม่รู้เขาเอาเนื้อตูมใส่พิมพ์แล้วราดเนื้อเค้กลงไปแล้วค่อยไปอบหรือเปล่าแล้วค่อยมา glaze หน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันมีความเนื้อเค้กอยู่ระหว่างชั้นของตัวมะตูมเชื่อมด้วย อร่อยชอบตัวนี้เลยอร่อยเลยหนึ่งเข้าปากคำแรกแล้วกลิ่นมะตูมฟุ้งแบบฟุ๊บเหมือนขึ้นมา texture เนื้อมะตูมมันมีความแบบความเปียกที่มันแบบมะตูมเชื่อมทุกคนนึกออกใช่ไหมมันมีความแบบเป็นชั้งให้มันเคี้ยวอะแต่ว่า มันเชื่อมไม่หวานมากอะคือมันก็หวานแต่มันไม่ได้หวานโดดมากๆเนื้อมะตูมไม่มีเกล็ดน้ำตาลด้วยเนียนเนื้อเค้กข้างในของเนื้อมะตูมก็คือจะเป็นเนื้อแบบฟองอากาศน้อยๆนิ่มๆนุ่มๆแต่ใดคือกลิ่นแรกคือกลิ่นมะตูมหอมมากมีหน้าตอนเราเลือกเค้กอยู่หน้าตู้เราก็ลังเลว่าระหว่างตัวนี้กับมะตูมพี่ที่ร้านเขาบอกว่ามะตูมเขาเชียร์มะตูมมะตูมอร่อยจริงๆเราก็แบบหรอแต่แครอทเค้กก็ชอบความชอบส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่เข้าใจแล้วเพราะว่าตัวนี้มันมีความแบบมันมีกลิ่นหอมที่มันฟุ้งชัดเจนกว่าตัวตัวแบบที่ร้านอื่นๆทำอะอร่อยค่ะชอบเลยต้องกินกับชาร้อนถึงจะดีมากๆเพราะมันมีความหวานอยู่แล้วนิดนึงอะสิริรวมร้านนี้กันเลยนะคะร้านบ้านปุณคาเฟ่ฉันแนะนำให้มาถ้ามากาญจนบุรีรู้สึกส่วนตัวรู้สึกชอบทั้งบรรยากาศและขนมและน้ำรู้สึกว่าอร่อยเป็นสถานที่ที่ควรมาตามค่ะรับประกันค่ะบุมรับประกันเลยค่ะตอนนี้มีประมาณสองที่เนาะเราไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างตอนนี้กินให้หมดค่ะแล้วไปต่อ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านลิกะค่ะซึ่งเป็นร้าน Specialty Coffee เหมือนกันที่กาญจนบุรีเราทุกคนก็แนะนำมาบอกว่าถ้าเกิดจะไปร้านบ้านปุณแล้วก็ให้มาลิกะด้วยมันใกล้ๆกันแต่ด้วยความที่เขาเป็น Specialty Coffee เนาะเราก็มีความแบบไม่ได้กินกาแฟไงแต่หลังจากได้กิน cold brew หลายๆเจ้ามาก็มีแบบก็อยากกินอยู่ดีเห็นมีเมนูหนึ่งที่น่าลองของเขาก็คือ cold brew กับตัว pineapple สับปะรดแล้วก็ใส่เลมอนเราก็บอกเราก็ถามเขาว่าอันนี้คั่วกลางหรือคั่วอ่อนเขาก็บอกว่าคั่วกลางแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้มันไม่ได้นี่อยู่แล้วไม่ได้จัดมากเราก็โอเคงั้นสั่งมาลองค่ะโดยรอบๆแก้วเขาจะเป็นแบบน้ำตาลเนาะเขาบอกว่าเวลากินคือให้กัดให้อมอย่างนี้เลย กินแล้วนะฮะ อืม มันเข้มอยู่นะสำหรับคนที่ไม่กินแบบบิ๊มปรากฏว่าตรงขอบๆอ่ะคือน้ำตาลกับเกลือแหละแล้วก็กาแฟก็คือหอมกลิ่นกาแฟแล้วก็กลิ่นเลมอนแล้วฟองข้างบนเหมือนจะเป็นกลิ่นสับปะรดอ่ะ อืมหอมดีนะคือมีมีหลายกลิ่นดีหลายมิติชอบข้างบนมันจะเป็นเกล็ดน้ำตาลเกล็ดเกลือด้วยก็จะมีความเค็มหวานที่ปลายลิ้นอีกอะแล้วพออย่างงี้ใช่ปะแก้วมันใหญ่อะดมกลิ่นอย่างเงี้ยก็จะได้กลิ่นหอมของสับปะรดกับเลมอน ต่อมาที่สั่งเป็นตัว Autumn ก็คือ Earl Grey ผสมกับส้มอันนี้ชอบอยู่แล้วชากินนะคะ รสที่เข้าปากคือรสชาแต่กลิ่นที่ขึ้นคือกลิ่นส้มอร่อยเลยอะฉันว่าเขาบีบ น้ำมาจากเปลือกส้มนิดนึงว่ามันมีความกลิ่นเปลือกส้มอยู่อะแต่เราว่าหอมมากร้านนี้น้ำอร่อยทุกคนทุกคนมาลองกินชอบชอบ สามารถเป็นที่พักใจระหว่างวันได้ค่ะส่วนตัวร้านแต่งสไตล์แบบขาวๆปูนเนาะ ก็น่ารักถ่ายรูปเล่นได้เดี๋ยวขอให้พ่อถ่ายรูปเล่นให้ดีกว่าแต่ตอนนี้ค่ะพ่อขาถ่ายรูปเล่นให้หนูหน่อยค่ะ และตอนนี้ค่ะเป็น ตอนเช้าของวันที่สองแล้วเพราะว่าจะมาหาขนมไข่หงส์กินค่ะที่แบบมีแฟนเพจป้ายยาว่าอร่อยมากพิมต้องมาลองก็เลยแบบมาจริงๆเพราะเขาบอกมันยิ่งช้ายิ่งจะหมดเนาะก็เลยมาตั้งแต่ประมาณสิบโมงค่ะทุกคนค่ะสิบโมงที่เช้าแล้วนะคะเขาขายดีมากคือมาถึงปั๊บกระทะที่เขาทอดอยู่อ่ะมีคนเหมาทั้งกระทะไปแล้วก็เลยต้องรอกระทะที่สองค่ะซึ่งรอประมาณสิบนาทีเดี๋ยวรอกันนะคะแล้วมาลองชิมดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงจ้าระหว่างรอขนมไข่หงส์อยู่หน้าร้านเขามีขายขนมถ้วยแล้วเห็นสีกะทิมันขาวมากมันดูน่ากินแล้วกะทิมันดูชั้นหนาแล้วก็เห็นไม่สองสีเนาะสีน้ำตาลกับสีเขียวก็ถามพี่เขามันต่างกันตรงไหนพี่เขาบอกสีเขียวคือใส่ใบเตยสีน้ำตาลคือแบบดั้งเดิมแหละไม่ใส่อะไรเลยให้กินรสชาติขนมถ้วยแท้ๆเราก็เลยระหว่างรอหิวข้าวมากไงก็เลยแกร็บมันก่อนหนึ่งถ้วยเขาบอกว่าเขาเอามาจากซอยข้างๆค่ะ ที่ขายอยู่ อืม อร่อยหนึ่งคือเราว่าแป้งข้างล่างเขาหนึบหนับกำลังดีแล้วก็หวานแบบหวานพอดีหวานกลางๆอ่ะข้างบนก็เป็นกะทิที่แบบตัดเค็มนิดนึงแล้วมันๆที่สำคัญตัวกะทิเนียนมากเลยนะหอมกะทิมากดีสมกับที่พี่คนที่คนขายคนขายเขาบอกว่าแบบขนมถ้วยดีมากลองลองลองอะไรก็เลยหยิบมาลองอร่อยจริงอ่ะ วิธีทำคือทอดแป้งก่อนแล้วค่อยเอามาคลุกความซอสเนี่ยค่ะ ดิ้ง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  ไข่หงส์ที่รอมาแสนนาน ไข่หงส์ก็คือแป้งข้าวเหนียวผสมมันเทศ แล้วก็ใส่ไส้ด้านในเป็นถั่วเขียวเนาะ รสชาติจะออกเค็มๆนิดหน่อย แล้วข้างนอกก็จะเป็นน้ำตาลเคลือบ ชิมมานะคะ อืม ที่บอกไปเมื่อกี้คือไข่หงส์แบบปกติ แต่เวอร์ชันเนี้ย หนึ่ง แป้งเขาแข็งกรอบ มีความแบบ texture แบบ ไม่ได้นุ่มนิ่มแบบที่เราคุ้นชินอ่ะ อืม เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็อร่อยนะ มีความแบบกรอบๆฟูๆหน่อย แล้วก็แน่นๆ ข้างในถั่วเขียวเป็นแบบเผ็ดเค็มอ่อนๆแล้วก็ หอมกลิ่นพริกไทยมากๆ ข้างนอกก็มีความหวานน้ำตาลนิดหน่อยบางๆ แต่ใดๆคือก็อร่อยดีแปลกดี ขอชิมซาลาเปาทอดที่เขาแถมมาให้ อืม เห็นเลยว่าข้างในไส้ข้างในเป็นสีเขียว ซาลาเปาอร่อยนะ แล้วรู้สึกว่าซาลาเปาจะมีความเผ็ดน้อยกว่า ไส้ข้างในเป็นมีความ อมหวาน ไม่มีกลิ่นพริกไทย เป็นหวานหอมๆ แต่อย่างที่บอกว่าแป้งเขาจะมีความคล้ายๆกัน คือข้างนอกคริสป์มากๆ ข้างในก็มีความฟูๆอยู่น้อยหนึ่ง แต่แดงคือกรอบไปทั้งหมดอะ อร่อยอะ เขาก็ไม่ค่อยอมน้ำมันอะชอบ คุ้มค่าที่รอมา แต่ถ้าใครซื้อเยอะก็โทรมาจองก่อนเด้อ และนี่ก็คือคลิปขนมและคาเฟ่ที่กาญจนบุรีนะคะ ถ้ายังไงชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยค่ะ จริงๆจะมีประมาณ สองสาม ร้านนะที่เล็งไว้แต่ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวรอบหน้ามา วันนี้เวลาสั้นมากจริงๆ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แบบนี้เหมือนกับไข่หงส์ที่ป้ากินสมัยก่อนปะ
ซาลาเปามันต่างกันก็คือซาลาเปาเนี่ย แม้จะมี texture เหมือนกับไข่หงส์แต่ซาลาเปานั้นออกจะเป็นมันหวานแล้วก็ รสชาติเดียว แต่ไข่หงส์นั้นจะมีรสชาติคล้ายๆไส้ขนมเทียนนะเค็มนำมีเผ็ด แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆของคาวน่าทานอยู่หรอก